รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์จันทวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ผมขอเชิญชวนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศทุกท่าน มาสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter ของจังหวัดหนองบัวลำพู นั่นคือถ้ำสีทน ถ้ำสีทนตั้งอยู่ในภูเขาขนาดเล็ก หากคุณได้มาสัมผัส คุณจะพบกับความ unseen ภายในถ้ำที่มีพระพุทธรูปมากกว่า 5,000 องค์ให้กราบไหว้ และมีหินงอก หินย้อย เล่นแสง ระยิบระยับราวกับแสงประกายของเพชร มุมมองที่ต้องเห็นจุดถ่ายภาพที่อยากให้สัมผัสอีกจุดหนึ่งคือ ปากถ้ำรูปหัวใจ หากใครได้เห็นผมรับรองว่าจะรู้สึกว้าว นอกเหนือจากนี้ ท่านสามารถผจญภัยภายในถ้ำบาดาลที่รวมโถงถ้ำน้อยใหญ่กว่า 10 ห้อง เหมือนสวรรค์ใต้พิภพที่เขาว่ากันว่าเป็นเมืองของพญานาค ทุกท่านคงเห็นภาพความ unseen ของถ้ำสีทนแล้ว ผมจึงขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ร่วมโหวตให้ถ้ำสีทนได้เป็น1ใน 25 Unseen New Chapter ของประเทศไทย ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ขอบคุณครับ